รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ มานำเสนออีโคคาร์สายประหยัด คันเล็กกระทัดรัดขับง่าย ขี่สบายหาที่จอดสะดวกนะคะ กับรถยนต์ Nissan March ค่ะ จัดทรงลงแม็กสวยด้วยนะคะทุกท่านพร้อมขับได้เลย รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆ สภาพดี สมรรถนะดี มีเล่ม มีชุดโอนให้ครบ เครื่องดี แอร์เย็น ภายในสวยกว้างนะคะ ลักษณะตามนี้เลยค่ะทุกท่าน ราคา 190,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ สนใจไปดูตัวจริงกันได้ค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป แต่เน้นโทรก่อนนะคะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะของตัวรถ เพื่อไปดูตัวจริงกันนะคะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลานั่นเองค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ